สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยกันนะครับถึงวิกฤตการณ์ Great Reset นะครับจะรอดก็เพราะกรรมจะไม่รอดก็เพราะกรรมนะครับเป็นอย่างไรนะ ในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับโลกน่าจะประสบกับนะช่วงครึ่งหลังของสภาวะ Great Reset นะครับตามที่เคยคาดการณ์มาก่อนนะตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับและมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นในปี สองพันยี่สิบ นะการระบาดครั้งใหญ่ของโรคโควิด สิบเก้า และเกิดการล็อกดาวน์นะครับทำให้เกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกแล้วก็ ยังส่งผลนะครับกระทบมาจนถึงทุกวันนี้ นะที่การฟื้นตัวนะครับยังไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนการระบาดนะครับของโรคนะครั้งใหญ่ นะในรอบ หนึ่งร้อย ปีนะครับ มันใครจะรอดได้และปลอดภัยนะครับจากวิกฤตการณ์ Great Reset เนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าใครเนี่ยได้กระทำอะไรเอาไว้บ้าง ก่อนหน้านี้ เมื่อย้อนหลังกลับไปนะครับเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ ว่าท่านได้ศึกษาติดตามทำความรู้ความเข้าใจถึงสภาวะ บริบทต่างๆ ของโลกหรือไม่นะครับในขณะนั้นนะในปี สองพันสิบห้า เนี่ยเป็นต้นมา แล้วก็ได้เตรียมการรับมือสิ่งต่างๆเอาไว้หรือไม่ ด้วยความไม่ประมาทนะครับ อย่างเช่นนะครับ เงินเก็บเงินออมเนี่ยในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกและก็ไทยนะครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับยังค่อนข้างดีอยู่นะ ในช่วงเวลาที่ผมกล่าวไว้นะครับก่อนโควิด สิบเก้า มาเยือน มีความระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นนะครับหลังเหตุการณ์โควิด สิบเก้า หรือไม่ มีความระมัดระวังนะครับในการลงทุนทางการค้าขาย นะทางธุรกิจมากขึ้นหรือไม่ มีความระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของหนี้สินมากขึ้นหรือไม่นะครับ นะที่จะ ไม่สร้างเกินตัวเกินกำลัง เริ่มกระจายความเสี่ยงการลงทุนนะไปในสินทรัพย์ ต่างๆ นับตั้งแต่นะปี สองพันสิบเก้า มาหรือไม่ เงินสด นะครับ หุ้นนะตราสารหนี้ ทองคำนะ ที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับบ้านเรือนต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะ เริ่มนะลดหนี้สิน นะครับลงหรือไม่นะ คือถ้ามองตามความเป็นจริงก็คือว่าโลกนี้นะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ หรือโชคช่วย นะเช่นเดียวกันกับวิกฤตการณ์นะครับ Great Reset คือท่านจะรอดก็เพราะกรรมก็คือการกระทำนะครับ จะไม่รอดนะครับก็เพราะกรรมก็มาจากการกระทำนั่นเอง น้องถามอยู่นะครับว่าในช่วงนะประมาณสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ท่านได้ทำกรรมอะไรลงไปนะครับ ดีหรือว่าไม่ดีมากกว่ากันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ